เมื่อพูดถึงบ่อนความตอนหนึ่ง
อืม
ตู่ใหญ่ ก็ขออนุญาต
ค่ะ
ท่านประธาน ในที่ประชุม
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดคลิปของท่านนายกเอง
อืม
ครั้งหนึ่งท่านนายกเคยให้สัมภาษณ์เรื่องบ่อน
ค่ะ
ไปชมสิครับว่าตู่ใหญ่หยิบฉวยเอาคำให้สัมภาษณ์ในอดีตของลุงตู่มาพันคอลุงตู่อย่างไร
คลิปตัวไหน อ่ะเชิญไปฟังค่ะและไปชมพร้อมๆกัน
ลองเปิดคลิปสิครับ
เรื่องการพนันเหมือนกันไม่มีใคร
บ่อนการพนันนะครับท่านนายกก็พูดว่า100นายกก็ทำไม่ได้ นะใครจะเก่งกาจสามารถแค่ไหนก็ทำไม่ได้ทั้งนั้นนะครับท่านดูนะครับ
เรื่องการพนันเหมือนกันไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอก
ฟังจากปากท่านนายก
ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้หรือแต่ใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้งั้นนะ ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้
ครับ ก็ขอกราบเรียนว่า เรื่องบ่อนการพนันเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบปัญหาของประเทศชาติแล้วเนี่ย มันเป็นปัญหาเล็กจิ๊บจ้อยนิดเดียวนะครับ อย่าว่าแต่นายกเลย นะฮะ ข้าราชการตำรวจ จริงๆแล้วก็สามารถจะทำได้นะครับ แต่ท่านนายกเนี่ยท่านถึงกับเอ่ยปากออกมาว่า
เอาละครับเอาละครับ ตู่ใหญ่นี่สุดยอด
อืม
ไปหยิบเอาคลิปคำให้สัมภาษณ์ของลุงตู่
อืมตัดมาหนึ่งประโยคอืม
ครั้งหนึ่ง ถูกนักข่าวถามเรื่องปราบบ่อน
ค่ะ
ลุงตู่ก็ตอบว่าต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้
เออ
หยิบฉวยเอาคลิปนี้
เอาประโยคนี้แหละ
มาดิสเครดิตลุงตู่
เอาประโยคนี้แหละแค่ประโยคนี้แหละมาทำ
ที่บอกว่ามวยถูกคู่ ถูกคู่อย่างไรทำไมจึงใช้คำว่าถูกคู่
เออเมื่อวานท่านนายกก็เร็วนะ
ทันกัน
เออ
ก็ต้องไปชมคลิปดังต่อไปนี้ลุงตู่ตอบโต้กลางสภาอย่างไร
อ่ะเชิญค่ะ
ผมกลับเรียนอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดนิดเดียวครับ เมื่อกี้ที่พูดว่าร้อยนายกแก้ไขไม่ได้ท่านตัดตอนไปวรรคเดียวเอง แล้วจะเปิดให้ฟังแล้วจะเชื่อถือที่ท่านพูดมาเมื่อกี้หรือไม่ นะเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะพูดอะไรต่อไปจากนี้มันน่าเชื่อถือหรือไม่ฟังแล้วครับ
แต่ท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นทั้งประธานกตร.มีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับนายพลขึ้นไปท่านเอ่ยปากออกมาว่าทำไม่ได้แค่บ่อนการพนันแค่นี้นะครับถึงกับกล้าพูดออกมาว่านายกร้อยนายกก็ทำไม่ได้
เรื่องการพนันเหมือนกันวันนี้ก็จะมีคนแอบไปเล่นอยู่ไปหาที่เล่นน่ะคือคนพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาอาชีพเขาคืออะไรเขาอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้ก็ยังจับกุมเลยทุกวันเนี่ยรายย่อยเล่นกันไม่กี่คนเล่นตามโรงแรมตามรีสอร์ทมันต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าทำไงคนไทยเนี่ยจะลดในเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างนะครับขอร้องเถอะมันจะได้ช่วยแบ่งเบาไปบ้างไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอกต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะหรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้งั้นผมไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้
บิดเบือนไหมครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับหลายๆอย่างที่ถูกบิดเบือน ตัดต่อ นะคำพูดของผมกริยาของผมไม่ใส่ในที่มันดูไม่ดีนะ โอเคนะครับลืมตาพูดแล้วนะเนี่ย นะทุกอย่างมันค่อยๆเปิดไปเรื่อยวันนี้ก็อยากจะบอกว่ายินดีนะครับได้มาสภาวันดีคิดถึง นะไม่ได้หวาดกลัวอะไรทั้งสิ้นคิดถึง มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราสองฝ่ายจะได้มาร่วมมือกันในการทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนของเรา นะครับถึงแม้ว่าท่านจะอภิปรายไม่วางใจ
อ้าวแล้วก็คิดถึง
อืม ท่านนายกก็มีคลิปใช
กระแทกเสียงคำว่าคิดถึง่ ไม่ได้หวาดกลัว
อืม
คนที่สมควรได้รับคำชมนะก็คือวอลลุ่มของลุงตู่
รวดเร็วมาก
สุดยอด
เปิดคลิปใช่ไหมนี่ก็มีคลิปเหมือนกัน
จับประเด็นเก่ง
อืม
จับประเด็นคม
ค่ะ
พลิกเกมได้สุดยอด
ใช่ตัดตอนมาหนึ่งวรรคใช่ไหมนี่เปิดฉบับเต็มเลยอืม
แล้ว จริงๆนะทีมงานของนายกเขาเอาคลิปที่ยาวๆของลุงตู่ มาประกบกับคลิปข้อกล่าวหาของตู่ใหญ่ ทำเป็น2วินโดว์ประกบกัน
ค่ะ
เรียงร้อยแล้วก็แจกจ่ายด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอด
จะได้ฟังกันเต็มๆว่ามันมีบริบทอะไรที่ท่านนายกพูดในวันนั้นด้วยอ่ะนี่ก็เป็นเรียกได้ว่า
อ่ะยังอยู่กับตู่ใหญ่
รอบนี้เร็วมากนะคะทีมงานท่านนายกรวดเร็ว
วันแรกสีสันอยู่ที่เสรีพิสุทธิ์คนเดียวเท่านั้นแหละ
ค่ะ
นอกนั้นเป็นตัวประกอบฉาก
อืม